ราชอาณาจักรกัมพูชานั่นเองและ ปราสาทจอมพระนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาตินะคะที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ห้าสิบสองตอนที่เจ็ดสิบห้าในวันที่แปดมีนาคมพุทธศักราชสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะ อ่ามีพื้นที่เนี่ยเนื้อที่ประมาณยี่สิบแปดไร่นะคะแล้วก็สิบสองตารางวาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะภายในตัวของตามที่ยโสธราได้พูดอยู่แล้วนะคะว่าที่นี่ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและก็มีงานประจำปีที่สำคัญนะคะมีการบวงสรวงประจำปีนะคะมีการแสดงแสงสีเสียงและก็พื้นที่ของคยาสารนี้นะคะยังถือว่าเป็นศาสนสถานที่เป็น จุดศูนย์รวมจิตวิญญาณนะคะของชาวชุมชนอำเภอจอมพระและก็บุคคลทั่วไปด้วยนะคะเพราะว่าหนึ่งถือว่าเป็นศาสนสถานโบราณแล้วก็สองยังถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าและพระอวโลกิเตศวรและสามถือว่าเป็น มีสตอรี่เรื่องเล่าว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นเมื่อได้ถูกการสร้างขึ้นณที่ใดๆแล้วนะคะก็มักจะมีความเชื่อเรื่องของวิญญาณนิยมเข้ามาด้วยนั่นเองนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ก็คืออโรคยาสารนะคะ สวยงามนะ โอเคเดี๋ยวเราพาทุกท่านชมบรรยากาศโดยรวมนะคะอันนี้ด้านหน้านี้จะเป็นเราจะเรียกว่าบารายนะคะสระตัวนี้มักจะสร้างอยู่ด้านหน้าของอโรคยาสารเสมอนะคะแล้วก็ถ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนี้จะตั้งอยู่ทางซ้ายมือถ้าหันหน้ามาเข้าองค์ปราสาทนั้นจะอยู่ทางขวามือซึ่งอโรคยาสารเนี่ยนะคะมักมีการสร้างบารายหรือสระน้ำเนี่ยไว้ประจำอโรคยาสารเพราะนั่นหมายถึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ในการประกอบพิธีกรรม ในการอุปโภคบริโภคและในการประกอบหยูกยาต่างๆและยังถือว่าเป็นน้ำที่ใช้สำหรับเทวสถานหรือศาสนสถานนั้นๆด้วยเพราะว่าใน ศาสนสถานหนึ่งๆนั้นจะมีผู้ดูแลศาสนสถานนะคะจะมีหัวหน้าจะมีเลขาจะมีผู้จดบันทึกจะมีผู้ดูแลผู้ทำความสะอาดต่างๆดังนั้นน้ำจึงถือว่าเป็นมวลสารหรือเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อศาสนสถานทุกที่ไม่ว่าแต่ในพระพุทธศาสนาก็ดีหรือไม่ว่าแต่ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็ดีนะคะเพราะเป็นสิ่งที่มนุษย์จำเป็นจะต้องกินต้องใช้ต้องประกอบอยู่แล้วแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งไม่ไม่ใช่แต่ว่าสถานที่อื่นจะไม่มีแม่น้ำนะคะด้านหลังของปราสาทก็จะเป็นบารายขนาดใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งน้ำชุมชนแต่อาจารย์ยโสธรามองว่า สระน้ำหรือบารายเนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นในศาสนสถานเนี่ย ยังถือว่าเป็นสถานที่อุปยังถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถใช้อุปโภคบริโภคได้ ไม่ใช่อย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถเอาไปประกอบพิธีกรรมในศาสนสถานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกัน อันนี้คือเนื้อที่นะคะของ เอ่อโบราณสถานแห่งนี้นะคะ ก็จะมีความการดูแลความสะอาด มีการปลูกต้นไม้นะคะ มีการพยายามที่จะทำให้เป็น มีความกว้างขวางโอโถง แล้วก็พยายามปรับปรุงให้งดงามสวยงามนะคะ ตามแบบแล้วก็ยังรักษานะคะ สภาพเดิมๆเอาไว้นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่านี่คือศาสนสถานนะคะ เป็นที่ตั้งนะคะ และมีอายุมานับหลายร้อยปีนะคะ นี่คือ อโรคยาสารนะคะ ถ้าจะเที่ยวนะคะ อาจารย์ยโสธราแนะนำให้เที่ยวในช่วงฤดูหนาวนะคะ กับฤดูร้อนช่วงเย็นๆจะสบายนะคะ จะสบายมากนะคะ นี่ก็คืออันนี้ก็คือปลายฝนต้นหนาวก็มาก็จะเห็นน้ำเจิ่งนองอะไรต่างๆนะ แต่นี่เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ฝนก็ตกลงมาแล้วนะท่านผู้ชม นะคะ ดังนั้นเมื่อยโสธราผ่านมาที่นี่ก็พยายามที่จะเก็บ ความทรงจำนะคะ แล้วก็พยายามที่จะนำเสนอว่าณดินแดนอีสานใต้เนี่ยมีสิ่งดีๆอะไรบ้างนะคะ มีปราสาทดีๆอะไรบ้าง และทุกสิ่งที่ได้นำเสนอบนแพลตฟอร์มยโสธราล้วนแล้วแต่เป็นนวัตกรรม นวัตผล แล้วก็เป็นสินทรัพย์ทางปัญญา แล้วก็การถ่ายจากอาจารย์ยโสธราทั้งหมดเลยนะคะ พยายามที่จะเอ่อเมื่อเรามีโอกาสไป จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ประเทศนั้นประเทศนี้อะไรต่างๆเนี่ยก็จะพยายามที่จะ เซฟนะคะ ข้อมูลข่าวสารนั้นๆเพื่อที่จะมาประชาสัมพันธ์บนแพลตฟอร์มนะคะของยโสธราให้ทุกท่านได้ชมไปด้วยกันไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ เป็นซุ้มโคปุระนะคะ ซุ้มโคปุระนะ